และนี่คือคอมเพรสเซอร์ limiter รุ่นยอดนิยมที่ทุกคนก็ต้องรู้จักครับคุณล็อบบี้ Lindell Audio LiN76 ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมก๊อตกิมเล้งครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งเจ้าเก่าครับ วันนี้เราอยู่กับอะไรครับคุณกอซี่
วันนี้เราอยู่กับ Outboard Gear นะครับที่เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นประเภท Compressor Limiter ครับ
ครับผมเรียกว่าเป็นคอมเพรสเซอร์ที่มีต้นแบบมาจากคอมเพรสเซอร์รุ่นยอดนิยมตั้งแต่ปี 60มีชื่อรุ่นว่า
ใช่ Lindell Audio LiN76 ครับ
ตัวนี้ออกมานานยังครับเพราะว่า Official ของเขาเขามีจำหน่ายอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่สำหรับในไทยเนี่ย
สดๆร้อนๆ
สดๆร้อนๆ
เพิ่งเข้ามาครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงมารีวิวท้าความก่อน Lindell Audio เนี่ยส่วนใหญ่เขาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ เป็นผู้พัฒนา plug-in
ก็คือ
เขาบอก plug-in
Lindell เนี่ยโด่งดังมาจาก plug-in ก่อน
ใช่ plug-in ก็จะมีหลายๆตัว Brain Box ใช่ไหม
มีตัวที่แบบว่าโคลน
ใช่
ฮาร์ดแวร์ตัว
หลายๆตัว
ดังๆมาเยอะแล้วก็ใช้ดีด้วย
ใช่บริษัทเขาอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะออก Outboard Gear มาหลายรุ่นเลย
ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือรุ่นล่าสุดนี่แหละที่เขาผลิตขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้ก็จะมี Lin2A ที่เป็นคอมเพรสเซอร์แบบ auto
ครับ
แล้วก็ Lintech ที่เป็น
ครับผม
EQ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคอมเพรสเซอร์และ limiter ด้วย
ครับผม
ผมอยากจะรู้ว่า2ชื่อเนี้ยมันทำงานคล้ายกันหรือแตกต่างกันยังไงครับ
ลักษณะการทำงานคล้ายกันแตกต่างกันในเรื่องของอัตราการบีบอัด ตัวคอมเพรสเซอร์นี่ก็จะมี retro
ครับ
อาจจะมี 1.5 2 4 5 10 retro อะไรอย่างงี้แต่สำหรับ
ครับ
limiter เนี่ยมันจะเป็น retro แบบ infinity ก็คือกดแบบแบนไปเลย
ใช่ก็คือควบคุมความดังของเสียงแหละไม่ให้มัน
ใช่
peak เกินไปแต่ส่วนคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จะควบคุม
ครับผม
dynamic
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ในส่วนของฮาร์ดแวร์และก็ plug-in เนี่ย
ครับ
limiter จะทำงานคนละแบบเพราะว่าในส่วนของฮาร์ดแวร์ limiter มันจะทำงานในโหมดพวก RMS ก็คือเป็นเสียงอัตราของการขยายทางไฟฟ้าเป็นโวลต์แต่ใน plug-in เนี่ยมันจะทำงานในโหมดของ peak เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเราสามารถเอา
ครับ
limiter เนี่ยไปใช้ในงาน limiter ฮาร์ดแวร์นะเอาไปใช้ในงาน mastering ได้หรือเปล่าเอาไปใช้ได้แต่มันจะเกิดอาการ peak ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว plug-in เองจะมาจัดการเรื่องของ True Peak ได้มากกว่าฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์จะเป็นการกดแค่ให้มันอยู่ dynamic มันอยู่แค่นั้น
ก็เลยเป็นทั้งคอมเพรสเซอร์และ limiter
ใช่เราจะสามารถจะใช้โหมดได้ 2แบบสำหรับ
ในตัวเดียวกัน
1176 ก็จะใช้เป็น compress ด้วย limiter ด้วยใช้ได้ทั้งคู่
ตัวนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาแบบเขาเรียกว่าตัว Outboard Gear ในตำนาน 1176
ครับ
คืออะไรครับคุณล็อบบี้
มันคือ คอมเพรสเซอร์ที่ออกแบบมานะผลิตมาตั้งแต่ยุค 60 ปลาย 60 แล้วกัน
ก็เป็นวินเทจคอมเพรสเซอร์
เป็นวินเทจคอมเพรสเซอร์วงจรของมันจะเป็นแบบ FET ก็คือใช้ Input แบบ Transformer
ครับ
แล้วก็ทำการบีบอัดด้วยระบบ FET หรือว่า transistor
ครับ
มันเหมือนเป็นการแยกแรงดันไฟฟ้าออกมาเป็น 1 2 3 ส่วน
ครับ
แล้วก็ compress ลงไป
อืม
compress ลงไปตามอัตรา ratio ที่กดลงไป
อ่าฮะ
เราสังเกตว่าตัววินเทจของมันเนี่ยสามารถกดปุ่ม ratio ได้ทั้ง 4 ปุ่ม ก็คือเป็นการแยกแรงดันไฟฟ้าเป็น 4 ส่วน สามารถกดได้ทั้ง 4 ส่วนเป็น limiter ก็ได้
อ่าฮะ
แล้วก็พอกดเสร็จก็ทำการปล่อยสัญญาณออกมาเพื่อผ่าน transformer ขยายเสียงออกไปอีกทีหนึ่ง
ซึ่งตัว 1176 ที่เป็นวินเทจเนี่ยเขาก็จะแยกซีรีส์ออกมาอีกเพราะว่าถูกพัฒนามาหลายเวอร์ชันมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
Blue Stripe
ครับ
เวอร์ชันแรกแล้วก็เป็น black face หรือหน้าดำ
ครับ
แล้วมีหน้าเงินด้วยแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าธรรมดาที่ได้ถูกพัฒนาในรุ่นปัจจุบันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับก็คือถูกปรับปรุงแก้ไขมาตั้งแต่ยุค
ใช่ครับ อืม
60 แล้วแหละปรับปรุงแก้ไขมาหลายๆรุ่น
อืม
มีการเปลี่ยน transformer input บ้าง output บ้างเปลี่ยนอัตราการปรับแรงดันไฟฟ้าภายในบ้างเพื่อให้มันมีความสมดุลที่สุดซึ่งกว่าจะมาเป็นรุ่นปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ แล้วก็ด้วยความที่ Lindell เนี่ยเป็นเจ้าแห่ง outboard gear และ plug-in พวกนี้อยู่แล้วนะครับเขาก็ได้พัฒนาตัวนี้ออกมานะครับเป็น
ครับ ครับผม ก็คือเป็นการอ้างอิงรุ่นที่เป็นปัจจุบัน
เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
พูดถึง 1176 เป็นมายังไงเนอะถ้าใครอยากรู้ลึกกว่านี้ก็เดี๋ยวไปดูในพอดแคสต์ของพวกเราได้ครับ
ครับมีแล้วใช่ไหมครับ
จะมีใน มีแล้วจริงๆมีแล้วแต่เดี๋ยวมีอีกก็ได้
ครับ
ก็เรื่องของคอมเพรสเซอร์ดูหน้าตาตัวนี้ก่อนไหมว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ ด้านหน้าก่อนเลย
ด้านหน้าก่อนเลยอะดูรูปทรงหน่อยครับคุณล็อบบี้
ครับ จริงๆก็การจัดวาง knob ต่างๆก็เหมือนรุ่นวินเทจนะ
ใช่
ครับก็จะมี Input ซึ่ง Input ตัวนี้ก็คือ
อ่า
1176 เนี่ย
อืม
ตามธรรมชาติของมันตั้งแต่รุ่นวินเทจแล้วคือเข้ามาปุ๊บจะสั่นผ่านตัว Transformer ก่อนก็คือเป็นการขยายสัญญาณในระดับหนึ่งก่อน
อ่า ครับ
ขยายมันแรงขึ้นเพื่อที่จะเอามาใช้งาน threshold เราจะเห็นว่ามันจะไม่มีปุ่ม threshold ใช่ไหมครับ
ถูกต้องไม่มีตัวนี้ไม่มี
ใช่ครับก็คือใช้แรงดันไฟฟ้าที่ขยายจาก Input เนี่ยครับส่งไปที่ตัวปรับแรงดันไฟฟ้าที่เป็นตัว
ครับผม
compress เพื่อให้ตัว
อือฮึ
compress มันทำงานจาก Input เป็นหลักแล้วก็พอผ่านกระบวนการ
อ่า
compress แล้วเนี่ยก็จะเป็นการ output ออกไป output ออกไปก็คือ
อ่าฮะ
จะเป็นการกำหนดสัญญาณที่ออกไปยัง output ว่าจะให้แรงแค่ไหน
ครับ ครับ
ประมาณนั้นครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น attack attack ที่มีหน่วยเป็นอะไรครับ
มีหน่วยเป็นไมโค
เป็นไมโครแล้วก็
รวินาทีครับ
ในส่วนของ release ก็จะเป็น millisec
ใช่
ตรง ratio ก็จะมีแบบเหมือนตัววินเทจก็คือจะมี 4 8 10 20 ตัวนี้จะเป็น
อ่า
ratio อัตราส่วนของการกดนะครับ
การกด ใช่ครับ4 ต่อ 1 8 ต่อ
4 ต่อ 1 8 ต่อ 1
8 ต่อ 1อะไรเงี้ยครับจริงๆใช้แค่4 ต่อ 1นี่ก็
ใช่
อัดร้องได้สบายๆแหละ
เป็นที่นิยมกันมากที่สุดครับ 4กับ8นี่2ตัวนี้
เป็นที่นิยมเป็นที่นิยม ถัดมาก็จะเป็น
แล้วก็
VU
เป็น VU แบบวินเทจนะอนาล็อกวินเทจไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ยังใช้ตัวนี้
Vintage เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะจากการจัดวางเหมือนทุกอย่าง
เหมือน 1176 สมัยก่อน
ด้านข้างนี่มีปุ่มอะไรครับมีปรับอะไรบ้างครับ
เป็นมิเตอร์สำหรับ limiter ครับ ก็มีปรับปุ่มปิดเปิดเครื่อง แล้วก็บวก4บวก8เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการกด limiter gain นะครับ
มิเตอร์ ครับ
และ GR ครับ
TR ที่หมายถึงว่าเรากดเพื่อจะดูค่า gain reduction
ใช่
เราสามารถจะดูค่า gain ก็ได้หรือว่าดูค่า output ก็ได้ครับเป็นการสวิตช์เลือกโหมดของมิเตอร์
ใช่ เขาเรียกว่าเพื่อความแบบสบายในการแบบปรับ
บางทีเราไม่รู้ว่า output มัน
เท่าไหร่ใช่
แรงแค่ไหนแล้วอะไรกดไปเท่านี้แต่ output มันแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยสวิตช์เพื่อดูได้ครับ
ใช่ หน้าตาจะคล้ายๆ มันเหมือนเลยแหละเหมือน 1176 ที่เราจะนิยมใช้ใน
เหมือนเลยครับเหมือนเลย
plug-in ก็ดีหรือในฮาร์ดแวร์ก็ดีนะครับตัวนี้ก็ทำมาค่อนข้างดีมากๆเลยแล้ว
ครับ เรียกว่าถ้าคนที่เคยใช้ plug-in ไม่ว่าจะของตัวไหนแล้วก็พอมาเป็นฮาร์ดแวร์นี้ปุ๊บจะคุ้นเคยทันทีว่าปุ่มการจัดวางทุกอย่างมันเหมือนกัน
และดีไซน์สีหน้าตาก็คือเป็นของธีมของ Lindell ครับก็จะเป็น
ใช่ครับสีนี้ก็คือทุกรุ่นของ Lindell อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ body ก็ทำดีครับใส่กับ rack ประมาณ 2U ได้ปะ
2U rack 19 นิ้ว
ประมาณนั้น
2U
19 นิ้วนะครับ ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันดีกว่าครับคุณล็อบบี้
ครับ
ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้จะใช้ทั้ง Input Output แบบว่าเสียบสาย
พอร์ต
TRS เป็น Line In Line Out ออกไป แล้วก็จะมีมิเตอร์สำหรับ calibrate เข็มของตัว VU อ่ะ
ก็คือในกรณีที่แบบว่าเราตั้งค่ามิเตอร์เป็น output มันก็จะเข็มก็จะทำงานที่ศูนย์อยู่แล้วที่อัตรา
ครับ
peak แต่ถ้าเป็นเราตั้ง ตัวมิเตอร์เป็น gain reduction ปุ๊บบางทีเข็มมันอาจจะไม่ตรงเลขศูนย์เพราะว่าเปิดเครื่องมาปุ๊บเข็มมันต้องอยู่เลขศูนย์เราสามารถจะมา calibrate ได้เพราะว่าเครื่องเนี่ยตั้งตรงหรือว่าบางทีเราใส่ rack ที่มันตั้งแบบแหงนขึ้นอย่างนี้เข็ม
บางทีมันเอียง
มันอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงเราก็เลยต้องมาปรับใหม่ครับก็เลยให้ปุ่มที่เป็น
ใช่
calibrate มาตรงนี้ปกติถ้าเป็นตัววินเทจจะอยู่ข้างหน้ามีข้างหน้าไหมครับอ๋อโอเค
ไม่มี ข้างหน้าไม่มี ตัวนี้เขาทำมาข้างหลังอะดีแล้ว
ครับ
จะได้ไม่มีคนมือบอนไปปรับนะครับ
เพราะว่าจริงๆตัวที่เป็นพวก VU meter เนี่ยมันจะมีเป็นเข็มเล็กๆให้หมุนอยู่แล้วแต่ว่ารุ่นนี้คือมันเป็นอนาล็อกก็คือใช้ไฟฟ้าในการปรับ
ใช่ครับ
ครับ
ต่อมาช่องเสียบ power
ครับ
ตัวนี้เขาจะมีอะแดปเตอร์แถมมาให้ด้วย
อ๋อนี่คืออะแดปเตอร์
ใช่
อ๋อนึกว่าเครื่องจุดชนวนระเบิดอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือเป็นอะแดปเตอร์จ่ายไฟครับ
ครับ ครับทำไมถึงเอาออกมาไว้ข้างนอกทำไมไว้ข้างในนี้มันเล็กนิดเดียวเองครับ
ฟัง เพราะว่ามันช่วยลดสัญญาณรบกวนช่วยลด
ครับ
noise ตัวนี้
ก็คือตัววงจรของมันนะครับก็คือมันเป็นวงจรที่เอามาจากตัววินเทจเพราะนั้นเนี่ยพวกบอร์ดหรือว่าพวกอุปกรณ์
ครับ
capacitor thyristor ต่างๆมันจะวางไว้บนบอร์ดเฉยๆเพราะนั้นมันจะไม่มีตัวป้องกันอะไรมากมาย
ครับ
โรงงานก็เลยแบบต้องเอามันไว้ข้างนอกเพื่อจะลดคลื่นแม่เหล็กสัญญาณรบกวนที่จะไปรบกวนภาค Input Output อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเอาออกมาไว้ข้างนอกแทบจะทุกรุ่นเลยไหมครับเกือบ
แทบจะทุกรุ่น
หรือแทบทุกรุ่นเลยด้วยความที่มันเป็นคอมเพรสเซอร์แล้วก็มันมีอัตราขยายทั้ง Input และ Output เพราะนั้นเนี่ยสัญญาณไฟฟ้าที่มันอยู่ข้างในมันมีความแรง
ครับ และที่สำคัญด้านในเนี่ยเขาใช้ Transformer จาก USA ด้วยนะ
กี่ก้อนครับ
custom สองก้อน
โอ้โหเหมือนไอติมเลยสองก้อน in out
in out in out ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับ ก็ทำมาค่อนข้างดีสไตล์ก็ 1176 เลย
มาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า มีอะไรบ้างครับคุณกอซี่ครับ
หลักๆก็จะมี gain input กับ gain output นะครับ
ครับ
ที่สามารถปรับ volume ได้ตามอิสระนะครับ
ครับผม
แล้วก็ attack เนี่ยเขาจะปรับเป็นไมโครวินาที
ครับ
นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 20 ไมโครวินาทีถึง 800 ไมโครวินาที ก
ครับผ็ม
เรียกได้ว่าเป็นการปรับ attack ที่ให้ความเร็วแล้วก็ความช้าแบบอิสระได้เลย
800 ไมโครวินาที
ใช่ แต่ว่า release เนี่ยเขาจะนับเป็น millisec ก็คือตั้งแต่
ครับ
50 millisec ถึง 1,200 millisec ทั้ง attack ทั้ง release เนี่ยสามารถปรับได้ช้าเร็วแบบอิสระเลย
ก็แล้วแต่เสียงแล้วแต่เสียงที่เข้ามาบางคนก็ชอบ
ใช่
Attack เร็วชอบ Release ช้า Attack เร็วก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ 1176ก็ชอบแบบ
ปรับ
Attack ช้าๆกัน
ก็ปรับแล้วลองฟังดูครับ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ผมก็บิดสุดหมด โอเค แล้วก็มาถึงเรื่อง ratio ratio ปรับได้ตั้งแต่ 4 ต่อ 1 8 ต่อ 1 12 ต่อ 1 20 ต่อ 1เรียกได้ว่าแบ่งอัตราส่วนได้แบบกดเยอะ
ครับ ทำให้สามารถจะปรับได้หลายแบบปกติถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์แบบ
ได้เยอะมากๆ
opto เนี่ยจะปรับไม่ได้จะเป็น
ปรับไม่ได้
ล็อกไว้
แต่อันนี้มันค่อนข้างอิสระ เพราะว่ามันเป็นคอมเพรสเซอร์1176เขาจะปรับ
ครับ
attack release ได้ปรับ
ครับ
ratio ได้อยู่แล้ว ตัว meter limiter เนี่ย
ครับ
ก็บวก 4 ได้ บวก 8 ได้ก็คือความดังทำความดังได้
ครับ ครับ
แล้วก็คุมความดังได้ด้วย
ก็คือมีสีนี่คือสี dBu
แล้วก็ 8 dBu ก็เรียกว่าเป็น limiter แบบเอาไว้ควบคุมความดังด้วย ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่ที่Lindell เขาจะชูในเรื่อง Transformer ทั้ง Input Output เนี่ย
ครับ
เขาใช้เป็น Transformer Custom จาก USA Premium เลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
ครับ
ลองไปฟังเสียงกันดูว่าจะเป็นยังไงครับ
Attack ช้า Release เร็ว Attack เร็ว Release ช้า8:1ครับ12:1 20:1 Attack เร็ว Release ช้าครับ ต่อไปมาดู Attack ช้า Release เร็ว 8:1 ครับ 12:1 20:1 มาดูกันที่เสียงเบสนะครับ Attack ช้า Release เร็วนะครับ Attack เร็ว Release ช้า 8:1 ครับ 12:1 20:1 มาต่อที่เสียงร้องครับ
Know my first name, but they're buying time for me with you, so I hang on.
Attack เร็ว Release ช้าครับ
Well, I never dreamed that a car ride with you is something I'd give it all up just to do
Attack ช้า Release เร็ว
again. So we'll take the long way home, and baby, we'll take it slow. Even if all I'm buying is 5 more minutes with you. We'll take the long way home. I can't stand to let you go.
8:1 ครับ
If these miles together
12:1 ครับ
lead to the end of our road, I'm taking the long way home.
10:1
The moment is here and the chances look good, and the pain of recovering is well understood, and the life we'll live and the love we'll give is on the other side. But as he approached, I could read in his eyes, confused and defeated, his eyes couldn't lie. He said, "I'm sorry, man, I don't know how to tell you."
เป็นไงบ้างครับคุณล็อบบี้ เสียง Linn 76 ตัวนี้สำหรับคุณมันเหมือน 1176 ตัวยอดนิยมที่ใครๆรู้จักไหม
ผมว่ามีอาการมันคล้ายคล้ายมาก คือสไตล์ 76 เนี่ยเวลากดไปมันจะมีความพุ่ง มีความแข็งแรง
ใช่ใช่
ซึ่งตัวนี้มันมี character นั้นอยู่ เวลากดไปปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเสียงมันมีความอิ่ม dynamic มันนิ่ง สไตล์ 76 ก็คือ dynamic ก็จะนิ่งมาก ซึ่งตัวนี้ถือว่าคุ้มค่า ตัวนี้ถือว่าใกล้เคียงต้นฉบับได้อย่างดีเลย
เหมาะทุกการอัดเสียง
ใช่เหมาะ
เหมาะทุกการ mix ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้อง เสียงคลิกของกลอง เสียง snare จริงๆได้หมดเลย
กลองนี้แบบใช้ดีเลยแบบพุ่งเลยครับ
ใช้ยังไง พุ่งเลย
พุ่งไปข้างหน้าไปโน่นหน้าตอยหมด
<laughs> โอเค ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมอ่ะมันครอบคลุมมันใช้
ครอบคลุมครับ
mix ทุกอย่างได้ที่อัดเสียงเข้ามา
ครับ
มันจะทำให้ได้ attack ที่ทั้งแข็งแรงทั้งช้าได้ release ที่สวยงาม
เสียงร้องที่ต้องการความแข็งแรงที่ต้องการความหนักแน่น
ใช่
อย่างนี้ตัวนี้ตอบโจทย์
จริงๆปรับ ratio แค่ 4:1 ก็รู้สึกว่าคุมร้องได้ดีมากๆแล้วทำ dynamic ได้ดีมากๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Lindell Audio LiN76 นะครับตัวนี้ คุณล็อบบี้ครับ ประสิทธิภาพคอมเพรสเซอร์ดีขนาดนี้แล้ว การใช้งานที่เรียกได้ว่าครอบคลุมขนาดนี้
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาค่าตัวค่าสินทรัพย์ค่าเสียหายของตัวนี้อยู่ที่ 19,900 บาท
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ไม่ถึง 20,000
พูดเป็นเล่น
โอ้โหเหมาะกับการใช้งานในยุคนี้มาก
ครับ ครับ
คุ้ม
ใครอยากทดลองมาทดลองที่นี่ได้ไหม
มาได้มาได้มาได้เสมอครับ เรายินดีต้อนรับเสมอ
ครับ ที่โชว์รูม KimlengAudio บางนาของเรานะครับ หรือใครอยากสอบถามการใช้งาน สอบถามสินค้าก็สามารถทักมาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ วันนี้ผมก๊อตกิมเล้งนะครับ แล้วก็คุณล็อบบี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้า
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ